คดีของคุณแตงโมนิดา เรื่องราวการเสียชีวิตของเธอเนี่ยนะครับได้กลายเป็นปริศนาที่ ต้องบอกว่าสั่นสะเทือนไปทั้งสังคมไทยเลย แล้วมันก็ท้าทายความเชื่อมั่นที่เรามีต่อกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเลยด้วย
เอาล่ะครับ เรามาไล่เรียงเรื่องนี้กันดู ว่ามันเป็นอุบัติเหตุจริง ๆ หรือว่ามันมีการจัดฉากวางแผนอะไรกันไว้อย่างดี เราจะเริ่มจากเรื่องเล่าเวอร์ชั่นแรกที่ทุกคนได้ยินกันก่อน แล้วค่อยๆ แกะรอยความน่าสงสัยต่างๆ ที่ทำให้คดีนี้มันบานปลายจนกลายเป็นวิกฤตศรัทธาไปเลย
ครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เวอร์ชันแรกเลย เรื่องราวที่ถูกเล่าสู่สังคมในตอนแรกเนี่ย มันฟังดูเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้ามากๆเลยนะครับ เรื่องมันก็คือในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2565 เนี่ย
นี่คือไทม์ไลน์ตามคำให้การของคนที่อยู่บนเรืออีก 5 คนนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่น่าเศร้า แต่ถ้าเราลองดูดีๆนะครับ จะเห็นว่ามันมีช่องโหว่แปลกๆอยู่ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่มันหายไปหลายชั่วโมงเลยกว่าที่พวกเขาจะแจ้งเหตุ ตรงนี้แหละครับที่คนเริ่มเอะใจกัน
แล้วเรื่องทางกฎหมายนะครับ เหมือนจะจบเร็วมาก ศาลตัดสินว่ามันเป็นเรื่องของความประมาททำให้บางคนก็โดนรอลงอาญาไป บางคนก็ถูกยกฟ้อง คือถ้าดูตามนี้เรื่องมันควรจะจบแล้วใช่ไหมครับ แต่มันไม่จบ แต่นั่นแหละครับ ทันทีที่คำตัดสินออกมาเนี่ยเหล่าผู้เชี่ยวชาญกับทีมกู้ภัยกลับเป็นฝ่ายที่เริ่มตั้งคำถามเองเลย แล้วคำถามแรกๆเนี่ยมันก็มาจากหลักฐานที่สำคัญที่สุดเลยครับ ก็คือสภาพร่างกายของคุณแตงโมนั่นเอง
ประเด็นที่กลายเป็นข้อกังขาใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คือบาดแผลขนาดใหญ่ที่ต้นขา คือคำอธิบายของทางการเนี่ยบอกว่ามันเกิดจากใบพัดเรือ แต่พอผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมาดูเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่เลย ลักษณะแผลมันเรียบคมเกินไป เหมือนโดนของมีคมกรีด ไม่ใช่แผลจากการถูกใบพัดเรือที่มันน่าจะฉีกขาดแบบไม่เป็นรูปเป็นรอย แล้วคนที่ยืนยันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือพี่ไทยเอกพันธ์ คนที่พบร่างเป็นคนแรกเลย เขาบอกชัดเจนเลยว่า มันเหมือนรอยกรีด ไม่ใช่ใบพัดแน่นอน โอ้โหคำพูดสั้นๆคำนี้แหละครับ คือเหมือนเป็นหมัดแรกที่ชกเข้าใส่ เรื่องเล่าของทางการอย่างจังเลย
แล้วมันไม่ใช่แค่แผลเดียวนะครับ คือมันมีข้อสงสัยทางนิติเวชผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย อย่างเช่น ไปเจอทรายกับโคลนในปอด เอ๊ะ มันก็แปลว่าอาจจะเสียชีวิตในน้ำตื้นหรือเปล่า ไม่ใช่กลางแม่น้ำลึก แล้วก็ยังมีแผลลึกๆที่อื่นอีกที่ไม่เกี่ยวกับใบพัดเรือเลย ท่าทางของศพก็ดูแปลกๆ ไม่เหมือนคนจมน้ำทั่วไป แล้วที่พีคสุดคือ อยู่ๆ ก็มีการเปลี่ยนที่ชันสูตรแบบกระทันหัน ทั้งหมดนี้มันยิ่งทำให้คนสงสัยกันไปใหญ่เลยว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
เพราะหลักฐานทางกายภาพมันเต็มไปด้วยข้อสงสัยแบบนี้ การสืบสวนก็เลยต้องหันไปพึ่งหลักฐานอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือหลักฐานดิจิทัล และต้องบอกเลยว่าพอมาดูตรงนี้แหละครับ เรื่องเล่าของคนบนเรือมันเริ่มจะไม่ใช่แค่มีช่องโหว่แต่มันเหมือนจะพังคลืนลงมาเลย
ทีนี้คำถามก็คือ ในเมื่อหลักฐานที่จับต้องได้มันคลุมเครือ แล้วพวกเทคโนโลยีกับข้อมูลดิจิทัลต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเปิดโปงความจริงได้ไหม
นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนเลยที่ข้อมูลดิบๆ กลายมาเป็นอาวุธสำคัญที่ใช้ตรวจสอบคำให้การของพยาน
ลองดูภาพนี้ครับ ภาพถ่ายตอน 21นาฬิกา56 นาที ผู้เชี่ยวชาญเอาไปวิเคราะห์แบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เจอจุดน่าสงสัยเพียบ ตั้งแต่ความเบลอที่ไม่เป็นธรรมชาติ รอยตัดขอบตัวคนที่ดูคมกริบผิดปกติ ไปจนถึงการวิเคราะห์เชิงลึกที่พบว่า ภาพมันเหมือนถูกบีบอัดมาไม่เท่ากัน สรุปง่ายๆ คือ มันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อ
แล้วพอเอาข้อมูลดิจิตอลมาวางเทียบกับคำให้การของพยานนี่คือเห็นภาพชัดเลยครับ GPS บอกว่าเรือไม่ได้อยู่ตรงจุดที่อ้างตอนถ่ายรูป แต่พยานบอกว่าถ่ายตรงนั้นเวลานั้น ข้อความในมือถือบอกว่าเป็นข้อความเข้า แต่พยานบอกว่าคุณแตงโมกำลังเล่นโทรศัพท์ส่งข้อความกล้องวงจรปิดก็มีปัญหา ฟุตเทจสำคัญหาย เงาที่อ้างว่าเป็นหลักฐานก็ดันเคลื่อนที่ขึ้นไม่ใช่ลง คือมันไม่ใช่แค่ไม่ตรงกันแล้วนะครับ มันคือการพูดสวนทางกันในทุกเรื่องเลย เหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลย
พอหลักฐานมันขัดแย้งกันไปหมดแบบนี้ความสงสัยของสังคมมันก็เลยไม่ได้หยุดอยู่แค่คนที่อยู่บนเรืออีกต่อไปแล้วครับ แต่มันลามไปถึงคนที่ทำคดีเนี้ยคือเจ้าหน้าที่เองเลย
เรื่องนี้เลยไปถึง DSI หรือกรมสอบสวนคดีพิเศษที่เข้ามารับช่วงต่อ แต่เป้าหมายการสอบสวนของ DSI เนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับ ไม่ได้มองแค่ว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม แต่มองไปที่ความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หรือที่เราเรียกกันว่าผิดมาตรา 157 นั่นเอง
และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าตกใจขึ้นไปอีกก็คือคำพูดนี้แหละครับ มาจากบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ซึ่งเป็นตำรวจระดับสูงมาก ที่บอกเองเลยว่า ผมถูกผู้ใหญ่บอกว่าอย่าไปทำดีกว่า ดูท่าทางมันทะแม่งทะแม่ง แถมยังบอกอีกว่ามั่นใจว่ามีคนสั่ง นี่มันเหมือนการยอมรับไกลๆเลยนะครับ ว่ามีความพยายามแทรกแซงคดีจากเบื้องบนจริง ๆ
แล้วเรื่องมันก็บานปลายไปอีกครับ ถึงขั้นมีข้อกล่าวหาว่ามันอาจจะมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ที่มีคนมากถึงเกือบ 200 คน ลองนึกภาพดูนะครับ ไม่ใช่แค่คนบนเรือแล้ว แต่ลามไปถึงนักการเมืองตำรวจ หรือแม้กระทั่งสื่อบางสำนัก ที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะมีส่วนร่วมในการปกปิดความจริง คือมันไม่ใช่เรื่องโกหกของคน 5-6 คนอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นข้อกล่าวหาเรื่องขบวนการใหญ่เลย แต่ท่ามกลางความมืดมนทั้งหมดนะครับ มันก็มีแสงสว่างรำไรขึ้นมา เมื่อมีรายงานว่าพยานปากสำคัญคนหนึ่งกลับลำแล้วตัดสินใจไปให้ข้อมูลกับ DSI เพราะกลัวเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ ที่จะมาเปิดโปงเรื่องราวทั้งหมด
เห็นไหมครับ จากแค่โศกนาฏกรรมของคนคนหนึ่ง ตอนนี้คดีมันได้ขยายสเกลไปไกลมาก จนกลายเป็นเหมือนบททดสอบครั้งใหญ่ ของระบบยุติธรรมของประเทศไทยทั้งระบบไปแล้ว
ฉะนั้นตอนนี้มันเหมือนมีคดีซ้อนคดีอยู่นะครับ มีการต่อสู้สองสนามที่เดินคู่กันไป สนามแรกคือคดีประมาทที่มีคนบนเรือ 5 คนเป็นจำเลย ซึ่งคดีนั้นจบไปแล้วในทางกฎหมาย แต่อีกสนามหนึ่งที่ใหญ่กว่ามาก ก็คือการสืบสวนของ DSI ที่กำลังไล่บี้เครือข่ายเจ้าหน้าที่ที่อาจจะอยู่เบื้องหลังการปกปิดความจริง ซึ่งสนามนี้ยังไม่จบครับ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญมากนะครับ เพราะตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการหาคำตอบว่าคุณแตงโมเสียชีวิตยังไงอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นการตั้งคำถามว่าระบบยุติธรรมที่เราเชื่อมั่นเนี่ยกำลังบอกความจริงกับเราอยู่หรือเปล่า
สุดท้ายแล้ว คดีนี้มันทิ้งคำถามใหญ่มากๆ ไว้ให้สังคมเราได้ขบคิดกันนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่มันชัดเจนขนาดนั้น มันดันไปขัดแย้งกับข้อสรุปของทางการคำถามคือ แล้วความยุติธรรมจะเลือกอยู่ข้างใครกันแน่